สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำแอร์รุ่นใหม่ Samsung นะครับ เป็นระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นะครับ รูปทรงแบบใหม่นะครับ ฟังก์ชันใหม่เสริมขึ้นมาก็คือ เป็นระบบล้างแอร์อัตโนมัติในตัวนะครับ ตัวคอยเย็นคอยร้อนเป็นทองแดงครับผม ป้องกันไฟตกไฟกระชากนะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์เย็นเร็วประหยัดไฟครับ อันนี้คือรุ่นใหม่นะครับ จะเป็น body แบบนี้ รุ่นเก่าจะเป็น body แบบนี้ครับ สวยครับ เย็นเร็วประหยัดไฟนะครับ รับประกันคอยเย็น สาม ปี คอยร้อน สิบ ปีนะครับ มีปัญหา service ศูนย์บริการซัมซุงดูแลให้โดยตรงครับ